กราบสบายดีทุกคนทุก่านเนาะที่ฮับเบิงฮับส้มคลิปวิดีโอของข้าพเจ้าผ่านทาง YouTube Facebook นั่นเองเนาะยินดีต้อนรับกระสูส่องห้วยห่างแสแน่เนาะที่จะพาให้ทานบอกผ่าสิ่งใหม่ๆเนาะหรือว่าบอกผาาสะาะะนหฮู้ใหม่ๆผ่านส่องขออเฮ้านั่นเนองเนาะเฮาก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดส u b คร r i b e หกือวากดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบุพ่าคลิปใหม่หมเนาะในแต่ละวันทีข่าวพระเจ้าได้อัพโหลดมาป่าไปบ่นทุกวันเ,ล,เลยอ้าสวัสดีเนาะสวัสดีทุกคนทุกท่านเนาะมูคูสูคุชคน,ท,คนที่ว่าติดตามสองเฮ้าในนี้เมื่อนี้เฮ้าชิมาเกะเนาะนี่นเนาะนี่เนาะอันมื่อชื่ออันเจีองภาพเนาะนี่เนาะมันบอ่ออา บ่อใดชั้นยานอินเทอร์เน็ตนั่นเองเนาะแต่ว่าเชื่อมต่อไวไฟนี่เชื่อมต่อแล้วเนาะบางคนกับเงินนั้นเติมแล้วแต่ว่าเขายูทูบนั้นเขาบ่อใดนั่นเองเนาะมันจะเขาให้เบิ่งเนาะเนาะแต่อย่างนันมันเขาบ่อใดนี้มันมันมากหนามัน เขา YouTube เขาได้เนาะตัวอย่างเขาไฟล์รีทีฟกันมันสัญญาณบอกมาเหตุผลนั่นคือคือนี่เนาะก่อนที่เขาไปเบิ้งเนาะเขากับพากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกด subscribe เนาะเผื่อเป็นกำลังใจในการคลิปเนาะขั้นตอนการแก้ก็คือนี่เนาะทุกคนอาจจะมีปัญหาคือของขาประจำเลยเนาะมีชอว่ามียูสัญญาณนี่เนาะสัญญาณนี่เนาะเชื่อมต่อแล้วเงินกระเติมเขาแล้วตัวอย่างอันนี้เชื่อมต่อไวไฟเนาะ เงี้ยเติมเขาแล้วแต่ว่าอันนี้ห้าเชื่อมต่อไว wi ้ใเนาะแต่ว่าเป็นยังมันคือบได้นั่นเนองเนาะเหตุผลก็คือว่าโมงมันเวลามันบ่ดถืงนั่นเนองเนาะฉะนั้นห้าววิธีแกง้ง่ายๆก็คือห้าวไปตั้งขาโมงนั่นเนองเนาะเนาะเ้าวไปตั้งขาโมงเนาะตั้งขาวันทีเลยเวลาเนาะตั้งขาทั่วไปเนาะแล้วมันก็ตั้งวันทีเลยเวลา เนาามาติ๊กนี่เนาะอัตโนมัตินาะเนายมาเหลือไปนี่เนาะมาเดือกเหลือตั้งอัตโนมัติรูปแบบสี่ชั่วโมงนี่เนาะโมงเพียงแต่เฮาตั้งโมงมันถือเนาะนี่เนาะเฮาตั้งโมงให้มันถือแล้วมันกสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วก็เ้าสมัครอ่าเน็ตเ้ากลินได้ปกตินะคาถาทุกคนโมงบ่ถือเจ้าสีสมัครอินเทอร์เน็ตหรือาจะเติมเงินมีเงินเน็ตอยู่ในมือถือกระตามแต่ว่ามันบ่ได้แน่นอนเพียงแต่ แก่ตามที่เหาแนะนานี่แกง่ายเนาะพี่น้องเนาะเพียงเท่านี้ก็ได้แล้วเนาะสําหรับการอ่านแก้ที่ว่ามือถือดินเน็ตบ่ได้แต่ว่าเงินน็ตมีในมือถือเนาะชนานี้เฮาก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เพื่อเป็นกาลังใจใ,ในการเหตุคลิปของข้าพเจ้าในอ่าขั้งต่อไปเนาะขอขอบใจเนาะเป็นอะไพี่น้องผ่านการเบิ่งคลิปเหาว่ามันมีประโยชน์บอถ้ามันมีประโยชน์กับ ขอให้ถ่านกดไลค์กดแชร์กดซับสไครกดติดตามให้เฮาแนะ่เพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุลิปเดแ้วพี่น้องกดติดตามอย่าลืมอย่าลืมกดติต oh, <no. S 1> ดตามกดติดตามขอขอบใจบ๊ายบาย